วิธีการปั้นตัวละครอาไกอาโดยเราจะมาเริ่มจาก แอล ซี ประจำตัวกันก่อนเลยนะครับ ถึงมันอาจจะเป็น Best in Slot ของไกอาก็จริง แต่โบ๊ทมองว่ามันจะเหมาะสำหรับทีมที่พร้อมไกอาซาร่ามากกว่า เพราะถ้าทีมของคุณนั้นไม่มีตัวช่วยที่แก้ปัญหาในเรื่องของการเติมพลังงานให้กับไกอาเลยเนี่ย อีกหนึ่งจึงเป็นอะไรที่สำคัญเป็นอย่างมากเลย ในส่วนของ แอล ซี นั้นที่ผมจะแนะนำเลยก็จะเป็นในส่วนของประจำตัวดีที่สุดแล้ว แต่ถ้าไม่มีตัวเลือกเลยอย่างรูปหน้าเฮอร์ต้าหลวนเหมยกับรูปหน้าเฟยเซียวเนี่ยก็จึงเป็นตัวเลือกที่น่าใช้มากเลยทีเดียว หรือถ้าเอาแบบดูดีขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นในส่วนของร้านเฮอร์ต้าช็อปที่ยังไม่มีข้อมูลเปิดเผยมาที่แน่ชัดนะ แต่น่าจะเป็น แอล ซี ที่อาจจะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่งบน้อยที่ไม่มีแผนจะเปิดประจำตัว R นะ ในส่วนของ Relic จะแนะนำเป็นเซตฮีโร่เพราะดีที่สุดแล้วสำหรับไกอาส่วนจักรวาลปลาดับเนี่ยผมจะแนะนำในส่วนของโลก สิบเอ็ดซะมากกว่า เพราะมันช่วยในเรื่องของการเติมพวก พี เอ็ม จี ที่ให้กับไกอาตั้ง สิบหกเปอร์เซ็นต์ และ summon อยู่ในสนามจะได้จะได้เพิ่มอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนส่วนวิธีการเลือกใส่ relic นั้นผมจะแนะนำให้หาพวกค่า เอ ที เค crit rate ที่ damage เป็นหลัก ในส่วนของสร้อยจะแนะนำเป็นฟื้นฟูไม่ก็ เอ ที เค ในเรื่องของ speed ผมจะแนะนำว่าใส่นี้ตามที่สะดวกเลยครับ